สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินในรอบดึกนะคะ วันนี้แอดมินก็ได้ไปเก็บตกแนวทางการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก่อนไปรับชมทางช่องก็ต้องขอฝากให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางของอาจารย์ชัดกับอาจารย์เข้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ฉันเป็นคนโชคดีค่ะนะที่รักขาสวัสดีที่รักสวัสดีอภิมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเลขธูปของเราปังมากใครซื้อ lottery ศูนย์ สอง สามไว้บ้างคะใครซื้อ lottery ศูนย์ สอง สามไว้บ้างคะตรงกับเลขฝันเลยสองสามศูนย์เจ็ดนะที่รัก เกือบจะได้ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะถ้าเกิดว่าสามตัว lottery ออกห้าศูนย์เจ็ดคือเป็นอย่างสลับที่กันออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์คือเป็นอย่างนะคะบอกเป็นอย่างนะบอกเป็นอย่างได้ lottery ศูนย์ สอง สาม สอง สามมาจะที่รักขาสวัสดีที่รัก ล่อไปกี่ใบแล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ดใบจ้านะคะ <laughs> สวัสดีพระมิอภิมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาตอนนี้ค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังจะไปกันต่อกับอาจารย์เคไหมคะใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคะวันนี้วันเกิดอาจารย์ชัด
ใครจะขึ้นรถทัวร์ ใครจะขึ้นรถทัวร์กับอาจารย์บ้าง
อ่าใครจะขึ้นรถทัวร์กับอาจารย์ชัดอาจารย์เคบ้างคะที่รักขาสวัสดีค่ะหลายคนหลายท่านนะคะเข้ามาบอกอาจารย์ ถ้าหนูปังอาจารย์เปิดไลฟ์เลยได้ไหม หนูจะบูชาปู่ที่อยู่ด้านหลังกระถางธูปขอโทษด้วยนะคะอีกอีกแท่งหนึ่งเขาล่วงนะคะเขาล่วงนะ นี่เขาก็กำลังจะล่วงแล้วนะที่รักเห็นไหมนะคะใครอยากได้ค่ะรุ่นนี้นะที่อยู่ในกระถางธูปปู่งวดนี้ปังไหม ศูนย์ สอง สามวู้ <laughs> มันพูดไม่ถูกมันเล่าไม่มันมันมันพูด มันมันเป็นความน่ายินดีในวันเกิดของสามีแล้ว เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะอาอาจารย์แค่ได้ตั้งปฏิญาณไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเข้าสามตัวถวายที่คำชะโนดหนึ่งหมื่นถ้าเข้าสองตัวถวายที่คำชะโนดเท่าไหร่คะห้าพันอันนี้มีทุนตั้งต้นเงินส่วนตัวเนี่ยห้าพันบาทแล้วนะคะสวัสดีที่รัก ใครเป็นคนโชคดีบ้างจ๊ะบอกหน่อยจ้ะฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนดวงดี ค่ะนะคะโอ้ my god นะคะแสดงความยินดีกับพี่ๆหลายคนหลายท่านด้วยนะคะอาจารย์ชัดขาหนูขอหน้าจอกับขอกระดิ่งค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่รักขา เลขธูปปู่ปังมากนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดี
อาจารย์ค่ะ อาจารย์ชัดเชื่อว่าแฟนเพจที่ดู
จ้ะ
ที่ดูเราทั้งสองวันและแฟนเพจที่ที่ได้ที่ได้ไปก่อนหน้านั้นน่ะต้องซื้อ
จ้ะ อ่ะ
lottery กันได้แน่นอน
อาจารย์เคมั่นใจว่าอาจารย์เคเป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์ทางด้านของการถูก lottery ในครั้งที่สองครั้งแรกที่เราถูก lottery กันเยอะสุดคืออะไรคะอาจารย์เอ่อ สองเก้าหรือสองหกนะคะที่เราถูก lottery กันเยอะมาก
เละเละนั้นว้ายมือโดน
อ่ามือโดนธูปโอ้นะคะนี่
มือไปโดนทูบ
สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday
Happy birthday
จริงๆว่าจะตั้งใจว่าจะมาเย็นเลยทีเดียวเพราะว่าจะมีโปรโมชั่นนะคะกล่องน้ำใจมากล่องน้ำใจจะมาตอนเย็นนะที่รักนะคะ ที่รักเป็นยังไงกันบ้างคะฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะจะไปต่อกับอาจารย์ชัดอาจารย์เข้ไหมคะรอบหน้า
รถทัวร์ใครจะขึ้นรถทัวร์
ใครจะขึ้นรถทัวร์
ซื้อตั๋วเลย
ถ้ารถทัวร์ถ้ารถทัวร์เนี่ยนะคะขึ้นไม่หมดจะเหมารถสิบล้อแล้วก็รถพ่วงให้นะคะที่รัก ไหนใครพิมพ์ให้หน่อยค่ะเลขธูปเลขไหนปังคะวันนี้ ศูนย์สองสามสุดปังนะศูนย์สองสามสุดปังค่ะที่รักขานะคะอาจารย์เคได้ยี่สิบเจ็ดใบค่ะได้ยี่สิบเจ็ดใบนะคะนะนี่ดีใจอาจารย์ถูกสองสามใช่ไหมสองสาม คือเป็นอย่างคือปังแท้พ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็ อาจารย์เคอาจารย์เคกราบขออภัยสำหรับเลขสูตรนะคะเลขสูตรอาจารย์เคบอกอาจารย์เคซื้ออะไรไว้เยอะสุดคะศูนย์เจ็ดนะคะสามตัวที่อยู่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเขาเป็นเจ็ดห้าศูนย์ถูกไหมอาจารย์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาไม่สลับสักนิดนึงล่ะเป็น ห้าศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยไม่งั้นนะอาจารย์แค่จะพาพี่ๆขึ้นรถทัวร์ไปทั้ง ขึ้นเหนือแล้วก็ล่องใต้เลยใช่ไหมใช่ไหมที่รัก เลขฝันเลขฝันเป็นไงบ้างจ๊ะ เลขฝันเป็นไงบ้างจ๊ะ
เลขฝันก็
สองสามศูนย์เจ็ดใช่ไหม ไอ้ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่รักคะสวัสดีที่รักเดี๋ยววันนี้จะคำนวณสูตรให้ชุดแรกเลยนะชุดแรกเลยไหนใคร ใครได้สองสามเย่เย่สองสามนะคะอุ้ยดีใจกับพี่ๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอาจารย์แค่มั่นใจว่า คนเห็นเลขธูปของอาจารย์แค่เยอะมากรู้สึก
ไม่ต่ำกว่าห้าหกหมื่นคน
ห้าหกหมื่นคนที่ที่ชมไลฟ์สดนะแต่คนรับชมอ่ะ
ในขณะดูไลฟ์สดนะ เพราะว่า สองวัน
สองวันหนูเห็นว่าอาจารย์สองวันเนี่ยมีวันหนึ่งแปดแสนใช่ไหมรับรับชมอ่ะอีกวันหนึ่งก็หลายแสนอยู่
ใช่ค่ะ คลิปของวันที่สิบสี่คนดูแปดแสนเกือบถึงล้านแล้ว
นะ
นะคนดูแปดแสนเกือบถึงล้านคนแสดงว่าคนที่ดูในนั้นนะอย่างน้อยนะครับต้องครึ่งหนึ่ง
ใช่ไหม โอ้ยเห็นแฟน
ต้องครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยต้องสี่ห้าแสนอะสี่ห้าแสนคนอะที่ที่ถูก
ค่ะ
lottery
ค่ะ
สองสองสามอะ
นะ
นะครับแต่ถูกมากถูกน้อยอย่างที่บอกนะ
เลขปูปังมากที่รัก
ถูกถูกมากถูกน้อยอยู่ที่อยู่ที่ว่าเราเนาะอยู่ที่เราว่าเราจะถูกมากถูกน้อยเนาะ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อ lottery ไว้ตามตามกับเลขธูปเลยนะที่รักเนี่ย ใครซื้อ lottery ไว้ตามกับเลขธูปเลยมีแต่คนเย่เย่ขอบคุณมากค่ะที่รักสำหรับใครที่เจออาจารย์แค่ใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะนี่นะคะ คือรุ่นนี้ค่ะ นะ ทันไหมทันไหมนี่นะคะ
ยกยกขึ้นอีก
ถ้าใครซื้อ
ยกขึ้น
ใครซื้อศูนย์สองสามไว้นะคะก็จะได้ lottery ด้วยนะคะเรื่อง lottery ด้วยส่วนเรื่องขึ้นเหนือล่องใต้อะไรเราเรารู้กันแล้วกันนะที่รัก อาจารย์แค่เป็นคนของประชาชนพูดมากไม่ได้เอาเป็นว่าอาจารย์แค่ถูก lottery ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดใบยี่สิบเจ็ดใบค่ะที่รักขานะคะนะ นะ ขอบคุณพี่ๆเช่นกันนะคะที่ติดตามรับชมอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะแล้วก็ขอบคุณหลายคนหลายท่านนะคะที่เข้ามาขอบคุณแฟนเพจเดิมนะคะที่แชร์จนมีแฟนเพจใหม่ณปัจจุบันนี้ขอบคุณแฟนเพจใหม่ที่กำลังนะคะจะทำให้มีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้น
ขอบคุณ
เดี๋ยวอาจารย์แค่ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มีน้องแอดมินแจ้งอาจารย์แค่มาบอกว่าอาจารย์แค่เปิดรับเข้ากลุ่ม
ครับ
อาจารย์แค่เพจจริงไม่มีเปิดรับเข้ากลุ่มไม่มีให้เสียตังค์เข้ากลุ่มอาจารย์แค่จะไลฟ์สดให้ทูบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะที่รัก
อ่ะ อาจารย์ขา คนที่ดูเพจจริงอยู่ตอนนี้กี่กี่กี่ไลค์แล้ว
ใครอยากรู้ว่าตอนนี้อาจารย์แค่ ให้ อายุเพจจริงเนี่ยเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ท่านค่ะนะดูตรงดวงตาตรงนี้มีคำว่าสดนะที่รักขณะนี้เวลากี่โมงคะอาจารย์นะคะเย่เย่สองสามขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ นะพอได้ค่ะกะปิน้ำปลาชูรสหอมกระเทียมอาจารย์เคได้ยี่สิบยี่สิบเจ็ดใบก็ร่วมร่วมห้าหมื่นกว่าบาทไหมอาจารย์ ยี่สิบเจ็ดใบ
ได้ได้ห้าหมื่นห้าหมื่นกว่า
ให้ได้ห้าหมื่นกว่าบาท
อ่ะ
ห้าหมื่นกว่าบาทนี่เดี๋ยวจะแบ่งทำบุญด้วยห้าพัน
สิบหก สิบ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาที
วันนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะนะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเดี๋ยวอาจารย์เคนะคะจะพูดถึงเลขทุกใครอยากได้ธูปไปจุด วันนี้มีคนหลังไมค์เต็มเลย นะ มีคนหลังไมค์เต็มเลยอยากได้ธูปไปจุดเอง ธูปไปจุดเองชุดนี้เก้าสิบเก้าบาทรหัสคือทอทงเก้าเก้าใครอยากได้นะคะที่รักใครเจอเพจจริงแล้วอยากได้นะคะนะคะรหัสคือ ทอทงเก้าเก้าราคาชุดนี้เก้าสิบเก้าบาทค่ะนะคะไปพร้อมกับคาถาบูชานะที่รัก บัญชีอาจารย์เข้แท้ๆเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทอรวรรณจิวสืบพงเครื่องรางมหารวยเก้าเก้านะที่รักนะคะนะให้เงินคุณแม่ หนึ่งพัน บาทอนุโมทนาสาธุบุญใครที่ถูกหวยกับอาจารย์เข้ไม่ต้องโอนมายี่สิบเจ็ดใบ ห้าหมื่นสี่พัน แม่แฟนเพจคิดให้เรียบร้อย ขอบพระคุณมากค่ะนะได้ห้าหมื่นกว่าบาท <laughs> ก็ยังอื่นอีกอะไรอีกนะคะหมายถึงว่าสามีก็จะได้ของขวัญจากภรรยาด้วยอะไรด้วยนะคะ